เอาไปดูเรื่องของภัยธรรมชาติกันบ้างค่ะ เวลาภัยมาไฟไหม้เอ่ยน้ำท่วมเอ่ย
อืม
ฝนมาหลังคาพังเนี่ย
ครับ
ถ้าไม่มีอะไรรองรับเลย ก็เสียเงินเปล่าๆเลยใช่ไหมคะทางคปภ.ค่ะเขาเลยแนะนำให้ทำประกันภัยเพื่อคุ้มครองความเสี่ยงเมื่อเกิดภัยธรรมชาติค่ะ
ใช่ครับ
ทางคปภ.ค่ะห่วงใยประชาชนและเกษตรกรนะคะ แนะนำใช้ระบบประกันภัยบริหารความเสี่ยง คุ้มครองความเสียหายที่จะเกิดขึ้นจากภัยธรรมชาติค่ะ จากที่มีพายุเกิดขึ้นในหลายพื้นที่จนสร้างความเสียหายให้กับอาคารบ้านเรือนที่อยู่อาศัย ตลอดจนผลผลิตทางการเกษตรได้รับความเสียหายนะคะ ทางสำนักงานคณะกรรมการกำกับและส่งเสริมการประกอบธุรกิจประกันภัย หรือว่าสำนักงานคปภ.ค่ะ ก็ติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิด และมีความห่วงใยต่อความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินของพี่น้องประชาชนรวมถึงเกษตรกรที่ปลูกพืชผลทางการเกษตรนะคะ จึงขอแนะนำให้ประชาชนและเกษตรกรให้ความสำคัญในการทำประกันภัยค่ะ เพื่อใช้เป็นเครื่องมือในการคุ้มครองความเสียหายที่อาจจะเกิดขึ้นจากภัยธรรมชาติค่ะ
โดยการทำประกันภัยที่เกี่ยวกับข้องที่เกี่ยวข้องกับอาคารนะครับ มีทั้งภาคสมัครใจและก็ภาคบังคับตามกฎหมายสำหรับอาคารของเอกชนที่ต้องปฏิบัติตามกฎกระทรวงประกอบด้วย
ค่ะ
อาคารสูง อาคารขนาดใหญ่ อาคารขนาดใหญ่พิเศษ อาคารชุมนุมคน โรงแรม สถานบริการ รวมถึงป้ายหรือว่าสิ่งก่อสร้างนะครับสำหรับติดหรือตั้งป้ายที่สูงจากพื้นดินตั้งแต่ สิบห้า เมตรขึ้นไป
ค่ะ
หรือมีพื้นที่ตั้งแต่ ห้าสิบ ตารางเมตรขึ้นไปนะครับ รวมถึงป้ายที่ติดหรือว่าตั้งบนหลังคา หรือว่าดาดฟ้าของอาคาร หรือส่วนหนึ่งส่วนใดของอาคารที่มีพื้นที่ตั้งแต่ ยี่สิบห้า ตารางเมตรขึ้นไป
ค่ะ
จะต้องจัดให้มีการประกันภัยความรับผิดชอบตามกฎหมายต่อชีวิต ร่างกาย และทรัพย์สินของบุคคลภายนอก ซึ่งหากไม่ปฏิบัติตามนะครับ จะมีบทลงโทษจำคุกไม่เกิน สาม เดือน หรือปรับไม่เกิน หกหมื่น บาท หรือทั้งจำทั้งปรับครับ
ทางด้านเกษตรกรนะคะ ก็แนะนำค่ะ โดยเฉพาะเกษตรกรที่ปลูกพืชผลทางการเกษตร ทางคปภ.แนะนำว่าสามารถทำประกันภัยข้าวนาปีก็ได้ ข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ ทุเรียนลำไย พวกนี้นะคะ เขามีประกันภัยที่คุ้มครองพืชผลทางการเกษตรอยู่นะ เพื่อนำระบบประกันภัยเข้ามาบริหารความเสี่ยงภัยที่เกิดจากภัยธรรมชาติได้ด้วยค่ะ ถ้าสนใจหรือว่าสงสัยนะคะ สามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่สายด่วนคปภ.หนึ่งหนึ่งแปดหก นะคะ สายด่วนคปภ.หนึ่งหนึ่งแปดหก หรือเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท โอ ไอ ซี ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช ค่ะ ดับเบิลยู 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 ดอท โอ ไอ ซี ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช ค่ะ นี่เลยเวลาน้ำท่วมหรือว่าไฟไหม้เนี่ย ถ้ามีประกันภัยก็อุ่นใจไปเปราะหนึ่งนะ
ใช่ครับ
เขาก็ช่วย
เยียวยาในเรื่องตัวความเสียหาย
ใช่ เยียวยาหรือว่าทดแทนค่าสินไหมได้ด้วยส่วนหนึ่งนะคะ
ครับ
ดีกว่าเสียไปเปล่าๆเลยนะคะ
ครับผม